ดีครับเพื่อนๆ เหนื่อยแล้วครับ เมื่อคืนยังไม่ได้นอน อัดกาแฟ อัดกระทิงแดงมา เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง สปอนเซอร์ขวดหนึ่ง กระทิงแดง <laughs> แล้วก็กาแฟสองห่อครับ ครับเพื่อนๆ ยังแน่นเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ดอกสวยๆเลย ดูดิ ดูดิครับ เต่าเจ้ากรรมก็มากินครับ ดูดิครับ นี่ครับ ก็ยังบานโอเคอยู่ นี่นะครับ เห็ดโคนนะครับ
นู่นนี่
อันนู้นเสียครับ ข้างบนไม่เสียครับ โอ้กำลังสวยเลยครับ เอาครับ เริ่มมีแรงแล้ว เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะครับ แบบนี้เสียครับ นี่นะครับ นี่ยังใช้ได้อยู่ โอเคอยู่
ก็ตัดเลยดีกว่าว่ะช้าว่ะ
นี่ครับ
ไม่ขุดนะ ตัดนะ
ตัดเลย ถ้าขุดได้ก็ดี
รู้เรื่องอ่ะ
ถ้าขุดได้ก็ดีถ้าตัดก็ต้องตัดเหมือนกันหมด ดูตูดเห็ดด้วยว่ามันแห้งเปล่าวะ
โอ้มันต้องตัดว่ะ
ถ้าตูดแห้งตัด
ตัดเถอะ
ถ้าตูดแห้งตัดนะครับเพื่อนๆ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของคนขาย คนขายขอหายใจก่อนนะครับ <laughs> เดินลงมาในร่องในป่าดงดิบนะครับเพื่อนๆ ทึบมาก แทบไม่มีอากาศหายใจเลย ดีนะครับมีผู้ช่วยมา ถ้าไม่มีผู้ช่วยมานี่แย่เลย ดูนะครับสภาพ มองไปทางไหนก็ดิบไปหมด ตัดจากต้นนี่ดึงขึ้นมาแล้วตัดดิ นั่นแหละอย่าตัดให้ถึงดินดิ ตัดแค่ขอดินเลย นั่นแหละ ตัดจากต้นดิ ตัดแค่ขอนั่นแหละแค่นั้นแหละ นั่น ให้มันได้อย่างนั้นนะ
ลูกยังไม่จับ ตัดก่อน
โอ้โหนั่นอีกครับ เพื่อนมีอีกเปล่าครับ เดี๋ยวค่อยดูครับ ดูนะครับ คนขุดก็ ขุดอย่างขมักเขม้นครับ บอกว่านานๆทีเจอทีนึงหันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มหน่อยครับ นั่นต้องอย่างนั้นนี่ ขำขันครับเพื่อนๆ สนุกสนานไป สนุกสนานแต่ได้ตังค์นะครับ ใครๆก็ต้องทำ ผมก็ต้องทำ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ เพื่อน ก็ได้ทำการมาเจอหมูแล้ว หมูเล็กครับ ใส่ถุงนี้ เหนื่อยแล้วนะครับ น้ำก็หมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลย
อ่ะใส่
นะครับเพื่อนๆ เราก็ได้เดินมาเจออีกแล้ว นี่ครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ รอพนักงานขุดครับ นี่นะครับ นะครับ หลามเข้าไปข้างในเลย นะครับ ยังไงครับ หมูนี่สวยไหม เดี๋ยวให้พนักงานขุดครับ ดูพนักงานขุดนะครับ อันนี้เห็ดสวยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เวลาขุด เราต้องเอาดินออกเลย ถ้าไม่งั้นดินมันแห้งแล้วมันเอาไม่ออกครับ มันจะติดเปลือก นะครับ เป็นไงครับ สองดอกสวยๆ น่ากิน ข้างล่างยังขาวโบ๊ะเลยอะ่ะ โอ้ มีตูมดอกนึงด้วย ก็จะทำการเดินทางกลับบ้านนะครับ นี่ก็บายแล้วแหละ ฝนก็เริ่มแย่แล้วครับ ทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวคืนนี้จะออกไม่ได้อีก คืนนี้ก็มีโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวอัดกาแฟ อัดกระทิงแดงสปอนเซอร์ แล้วก็ออกครับคืนนี้ แต่จะไปตรงไหนยังไม่รู้ครับ ยังไม่มีจุดหมาย นี่นะครับมืออาชีพเขาขุดแบบนี้เขาจะไหวอย่าโยนครับอย่าโยนเดี๋ยวแตก ยังไม่ได้ราคาครับ <laughs> นี่ครับมืออาชีพครับ ครับชมหน้ามืออาชีพครับ มากับคนนี้ไม่เหงาครับคืนเคง
ขืนเคงจะทิ้งคนมืออาชีพด้วยอ่ะ
นะ
บอกจะทิ้งมืออาชีพด้วยอ่ะ
ทิ้งมืออาชีพไม่ได้ครับต้องไปตามถึงบ้านเลยอะ ทั้งสองสาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหมึงดูดินะ ไม่เอา เสียของ
เราขายแบบมีคุณภาพนะครับเพื่อนๆ หนอนเฮีย
หนอนเหรอ
หนอนปาดออก
มีดอยู่นี่ มีดนี่มันได้เรื่องอ่ะ
ไม่จับหัวตรงนู้น
หยิบอันนั้นหยิบยากช้า จะเพื่อเจอหมู่ใหม่
นี่ก็สามมูแล้วนะเฮียบนกี่มู
ไม่ใช่พึ่งโพ
ผมไม่ได้บนนะผมขอ
นี่ก็ขอไม่ได้บน ไม่ได้ขอเขาท่านเขาให้ท่านให้ก็เอาอยู่แล้ว เราไม่ได้บนบ้าบนแล้วมันเป็นยาใช้ท่านเลย
มีดิ ผมว่าจะบนสัก50 โลอยู่
ไม่เอาไม่ต้องบนหรอกทำอะไรเพราะอะไรเราขี้หลงขี้ลืมแล้วเดี๋ยวจะสวย สวยจริงๆนะพูดตรงๆทำอะไรตรงๆไม่ได้หรอก ผมพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
ครับขุดเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ครับ ผ่านโทน <laughs> อยู่ตุ่มข้างหลังอีกประมาณสักโลนึงได้ครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ